สวัสดีครับนักเรียนนะครับ เรามาต่อกันวิชาภาษาไทยนะครับ ชั่วโมงที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่อง คำนามนะครับ พูดถึงเรื่องคำนาม นักเรียนจำคำนามได้ไหมนะครับคำนามคืออะไรนะครับ คือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะครับจำได้ไหมนะครับ ที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ และการแสดงกริยาอาการต่างๆนะครับ พวกความรู้สึกนึกคิดนะครับคำนามแบ่งออกเป็น 5 ประเภทจำได้หรือเปล่า อันนี้ทบทวนก่อนนะ คำนามสามัญนะครับคำนามวิสามัญนะครับคำนามบอกลักษณะคำนามบอกหมวดหมู่คำนามบอกอาการนี่มี 5 ประเภทนี่คือคำนาม วันนี้เราจะมาขึ้นคำ สรรพนาม คำสรรพนามนะครับ เป็นคำที่ใช้แทนคำนามนะครับ แบ่งออกเป็น 6 ประเภท เยอะกว่าคำนามธรรมดาอีกนะครับ คำสรรพนามแบ่งออกเป็น 6 ประเภทนะครับ มีดังนี้หนึ่งเลยดูนะครับ คำสรรพนามแทนบุคคลนะครับ หรือบุรุษสรรพนาม เป็นยังไงนะครับคำนามแทนบุคคลนะครับ ก็คือใช้แทน บุรุษสรรพนาม เช่นนะครับ ใช้แทนผู้พูด ผู้ฟังนะครับ ตัวอย่างเช่น กระผมเห็นไหมจะไม่ใช้ชื่อคนสัตว์สิ่งของนะ จะใช้กระผม ผมข้าพเจ้า ฉัน เป็นตัวแทนนู่นนี่นั่นนะครับ นี่เขาเรียกว่าคำสรรพนาม ใช้แทนคำนามนั่นเองนะครับ หรือใช้แทนคนอื่น เขา ท่าน เธอ คุณ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมนี่คือคำสรรพนาม ใช้แทนบุคคลนะครับ ต่อไปคำสรรพนามชี้เฉพาะเป็นยังไงนะครับ หรือนิยมสรรพนามนั่นเอง เป็นคำสรรพนามที่บอกความหมายเฉพาะเจาะจงเช่น นั่นอะไร นี่อะไร โน่นนะครับ โน่นนี่นั่น นี่เขาเรียกว่าคำสรรพนามชี้เฉพาะ โน่น นู่นไกลๆนู่นนะประมาณนี้นะครับเขาเรียกว่าคำสรรพนามชี้เฉพาะนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานาชี้เฉพาะเลยคือเห็นชัดเลยว่ามันคืออันนั้นจริงๆนะประมาณนี้เฮ้ยอะไรนั่นน่ะนู่นอะไรนั่นน่ะนี่เห็นไหมนู่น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 อยู่ไกลๆนู่นน่ะนู่นเห็นไหม นี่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 หรือเรียก จะเรียกเฉพาะเจาะจงเลยจะเรียกคนนี้นี่เธอนี่เธอนี่เธอมานี่หน่อยประมาณนี้นะครับเขาเรียกว่าคำสรรพนาม ชี้เฉพาะ นี่เธอมานี่หน่อยนี่เธอมานี่หน่อยนี่มานี่นะครับคำสรรพนามชี้เฉพาะ คำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะทีนี้นะครับหรือ อนิยมสรรพนาม เป็นยังไงอนิยมสรรพนามนะครับ จะมีความหมายทั่วๆไปเลยนะครับไม่เฉพาะเจาะจงเช่นใคร เราเข้าใจไหมเรารู้ไหมว่าเป็นใคร ใครที่ทำของฉันหาย ใครทำของฉันพังประมาณนี้ ใครเอาของฉันไปประมาณนี้นะครับเราจะไม่รู้เลยว่าใคร เอาไป เพราะไม่ได้เฉพาะเจาะจง ไม่เหมือนคำนามชี้เฉพาะนะ นี่เธอ นั่นทำอะไรอ่ะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือชี้เฉพาะ ถ้าไม่ชี้เฉพาะเลย ใครทำไม่รู้เลย ประมาณนี้ ใช้คำว่าใคร อะไรนะ นี่ไม่ได้ชี้เฉพาะนะครับ ต่อไปคำสรรพนามถามนะครับคำสรรพนามถามเป็นยังไง เช่น อะไร ไหน ใครเอ่ย ประมาณนี้เป็นคำถามนะครับคำสรรพนามแยกฝ่ายนะครับคำสรรพนามแยกฝ่าย มีคำว่าบ้าง ใครทำบ้าง ใครสนใจบ้าง ต่าง มันต่างกันยังไงนะครับ นี่คือคำสรรพนามแยกฝ่ายนะ อันที่6อยู่ไหนนะมาดูตัวอย่างนะครับ มาดูตัวอย่างคำสรรพนามนะครับ เขาเห็นไหม อันนี้ชี้เฉพาะไหมแล้วว่า ชี้เฉพาะหรือเปล่าครับ เขาไม่เคยทำความเดือดร้อนให้ผู้อื่นเลย เห็นไหม ใครเป็นคนขับเสภาให้เพื่อนๆฟัง นั่นเป็นหนังสือของเธอใช่ไหมนักเรียนที่มาประชุมกัน บ้างก็นั่งบ้างนะครับ ก็นั่งบ้าง ก็ยืนบ้างนะครับ หรือบ้างก็นั่งบ้างก็ยืนประมาณนี้นะครับ เป็นการแยกเรามาดูรูปประโยคของคำสรรพนาม ถ้าเป็นประธานประโยคคืออยู่หน้าประโยคเลย ประธานคือข้างหน้านะครับ ถ้าเป็นคำนามเขาจะใช้ชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ขึ้นก่อน แต่ในที่นี้เป็นคำสรรพนามนะครับคำสรรพนามเป็นประธานเป็นยังไง ใช้คำว่าเขาเองอันนี้เขาเอาเขาขึ้นก่อน เขาอาสาเป็นผู้นำเพื่อนๆ ชั้นป.6 ทำกิจกรรมวันสุนทรภู่เขาใช้คำว่าเขานักเรียนเห็นหรือเปล่าเห็นไหมคำว่าเขา เขาเป็นประธาน เขาเป็นคำสรรพนาม ใช้แทนคำนามนะครับ เขาคนนั้นเฉพาะเจาะจงไหม เจาะจงแน่นอนเลยนะครับ นั่นนะนั่นนี่เป็นเจาะจงมากเลย นั่นคือโรงเรียนที่สันติและปัญญาเรียนอยู่ อันนี้เฉพาะเจาะจงมากเลยนะครับถ้าเป็นกรรม กรรมคือผู้ถูกกระทำนะครับ ถ้าคำสรรพนามเป็นกรรมจะอยู่ท้ายประโยคนะครับ โปรดนำหนังสือมาคืนฉันวันนี้น่าสงสารมากเลย เหมือนอ้อนวอนเลยเห็นไหมครับ ได้โปรดนำหนังสือมาคืนฉันวันนี้นะเห็นไหมใครอ่านวรรณคดีให้พวกเขาฟัง 3นะครับถ้าเป็นส่วนขยายประธานนะ คุณพ่อท่านมีคุณพ่อยังไม่พอ โอ้โหใช้คำว่าท่านต่ออีก มีคุณพ่อไม่พอมีคำว่าท่านต่ออีกคุณพ่อท่าน เป็นคนจริงจัง เห็นไหมท่านมาขยาย คุณพ่อ หลวงลุงท่าน กำลังเทศ มีหลวงลุงแล้วยังมีท่านมาต่ออีกนะครับดูยิ่งใหญ่ขึ้นเลย ต่อไปเป็นส่วนเติมเต็มของคำกริยากริยาจำได้ไหมเรียนตอนป.5 กริยาคือการแสดงอาการนั่นเองนะครับ เป็นส่วนเติมเต็มของกริยานะครับเป็นเหมือนคล้ายเท่าคือเช่นนะครับ เธอคือใครนี่ นะ แมวตัวนั้นเป็นอะไรเป็นคำกริยาแล้วยังมีอะไรต่ออีกนะครับใครเห็นไหมคำว่าใครมาขยายคำว่าคือ นะครับ เป็นส่วนเชื่อมประโยคนะครับเข้าด้วยกัน เป็นตัวเชื่อมประโยคด้วยนะครับฉันชอบบ้านสีฟ้าที่ อยู่ใกล้น้ำตก เห็นคำไหมเห็นคำเชื่อมไหม เชื่อมคำว่า เชื่อมประโยค ฉันชอบบ้านสีฟ้านะครับและประโยคบ้านอยู่ใกล้น้ำตก ให้เป็นประโยคเดียวกันเชื่อมโดยคำว่าที่นั่นเองนะครับเห็นไหม ทวิดานะครับเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6/1ซึ่ง นี่ประโยคแรกมาแล้วมีอะไรมาเชื่อม ซึ่ง เคยได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดอ่านทำนองเสนาะ เขาเอาคำว่าซึ่งนะครับมาเชื่อม2ประโยคระหว่างทวิดาเป็นนักเรียนชั้นป.6 นะครับและประโยคที่2คือเคยได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดอ่านทำนองเสนาะ คำสรรพนามสรุปง่ายๆเลย สรรพนามใช้แทนคำนามใช้แทนชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะครับเช่น ถ้าจะใช้เรียก คนอื่นนะครับอย่างเช่นคุณเรียกคุณนกอย่างเงี้ยใช้แทนคุณนกครูใช้คำว่าเธอคุณนะครับนี่มีคำนาม มีคำสรรพนามแทนบุคคลนะครับมีคำสรรพนามชี้เฉพาะชี้เฉพาะก็จะเป็น นั่นนี่โน่นนะครับแทนบุคคลก็เธอเขาผม คุณ ข้าพเจ้าดิฉันก็ว่าไปนะครับ คำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะก็จะมีเช่นใครอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ประมาณนี้ คำสรรพนามเป็นคำถามอะไรนะ ไหนนะ ใครเอ่ยนี่ครับคำสรรพนามเป็นคำถามคำสรรพนามแยกฝ่ายก็จะมี บ้าง ต่างกันนะครับโอเค วันนี้คำสรรพนามก็พอวิชาภาษาไทยนะครับเดี๋ยวมันจะเยอะไป นักเรียนทำงานในแบบฝึกหัดหน้าที่ หน้าที่ 21 นะครับ ในแบบฝึกหัดเดี๋ยวคุณครูพิมพ์บอกในไลน์อีกทีหนึ่งนะ สวัสดีครับ